พัดยกยาวไปให้กับสราวุธหรือเปล่า เปิดยาวตัดขึ้นมาตรงกลาง เอาหลุดไปได้ครับเล่นหมายเลขสองโอ้โหเรียบร้อยครับ แม่โจ้ยูไนเต็ดครับ ได้ประตูขึ้นนำไปนะครับในนาทีที่เจ็ดสิบสามครับผู้เล่นหมายเลข ยี่สิบสองครับทองชัยอัมพรวิมานครับผู้เล่นตัวสำรองครับกองหลังเชียงรายล้านนานะครับมาดู ทองชัยครับออกไปแล้วแต่สกัดผิดพลาดนะครับหลุดไปไม่เหลือฮะลูกนี้
กัญชาถูกกฎหมายแล้วคุณก็เป็นแบบนี้นะ
ผม ผมอ่านคอมเมนต์แล้วหา
<laughs>
อาทิตย์สุดอนพี่เป็นคนเปิดแล้วจังหวะนี้ อาทิตย์เปิดไปลูกนี้เข้าทางแล้วก็ ยังไง
เรียบร้อยครับโอ้โห
หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วจากการยิงของไคอากิเปโต้ใช่ไหม
ก็เป็นทางด้านของ คุณบุรุษนะครับ ก็เป็นลูกฟรีคิกของอาทิตย์สุนทรพิษแล้วครับ ดูว่าเปิดเข้ามาแล้วจังหวะแรกเนี่ยเป็นเหมือนธนาป่ะครับแตะให้ตั้ม หวังจิกโอ้ซัดเสียบคานเข้าไปครับ
โอ้โห ลูกนี้ถ้าจะข่ายขาดได้คือขาด
สิบห้าครับ
โอ้ โห พุทโธธรรมโมสังโฆครับลูกนี้ฮะ
จิกเท้ารอก่อนตอนนี้
โอ้โห
<laughs> เก่งนะเก่ง
โยลูกนี้ โอ้โหลูกนี้สวยงามจริงๆครับต้องบอกว่าลูกตีเสมอทางด้าน เอฟ ซี โอ เขาบอกว่าเป็นการยิงลูกสวยของทางผู้เล่นหมายเลขสี่สิบห้าครับ
ครับลูกยิงของหมายเลขสี่สิบห้าครับใครครับ
ครับผมนัทนันนะ
นัทนันนะ โอ้ดูเนี่ยเจ้าตัวมองไปแล้วฮะ ดูจริงจังหวะนี้
สลับหน่อยอ่ะ
เข้าไปแบบ รอสักทองหลอดเนี่ยบนเสร็จครับ
พบกับทางของอินทรีแห่งขุนเขา โรงสีแม่ใจธนะโชติวัฒน์พระเยา อาดซ้ายมิลาดด้านในไม่มีใครโบเบให้มาช่องนี้ศิวพลฝากภูวงขวาแบบไม่ถนัดโอ้โห หมายเลขยี่สิบสามผู้วงแสงช่าง วิษณุศักดิ์หมาทุ่มเองเลยครับวิษณุศักดิ์ทุ่มมาให้กฤษดาคืนมาวิษณุศักดิ์ขวาซ้ายสายเปิดโค้งเข้ามาฮิบิกิพักพักให้สรันยิงและเป็นประตูของสรันศรีเดชครับ โรงสีแม่ใจธนชนวัฒน์พะเยาครับตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งผู้ทำประตูได้แก่ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดสรันศรีเดช โอ้จังหวะนี้ต้องชมฮิบิกิอะพักมาให้วันนี้ assist สวยๆเลยอะ และยิงอยู่ที่นริศนริศยกมา ดาวโดเล่นเองครับดาราโดมีภูวงเติมแล้วดาราโดไม่ได้ฮะดาราโดไปเองดาราโดไปเองจังหวะนี้แต่อ้อมมาดาราโดดาราโดด้านในด้านในเห็นเพื่อนแล้วได้โมและเป็นประตู โอ้ สโมสรฟุตบอลวัดโบสถ์ซิตี้ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งผู้ทำประตูได้แก่ผู้เล่นหมายเลขสิบ ราเชนกุลคง
น่ากลัวที่ ติดติดดับดับสายสัญญาณมันขัดข้องนิดหน่อยครับ <laughs> ออกมาตัดบอลแล้วยังไงครับยิงยัดเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ เป็นทางด้านของเอ่อหมายเลขอะไรครับ เมื่อสักครู่ยี่สิบแปดหรือเปล่าครับ โอ้ผู้รักษาประตูครับณัฐนันท์ออกมาแล้ว เหมือนจะชกบอลหรือโดนบอลไม่ดีครับออกไปเข้าทางของทางด้านผู้เล่น